วิธีแก้ไขรูปคอเอียง หลังจากที่ตัด background แล้ว ให้ไปที่ Edit Puppet Warp จากนั้นคลิกจุดที่ต้องการจะเอียง จุดศูนย์กลาง แล้วก็ล็อกส่วนอื่นๆที่ไม่ต้องการให้ขยับนะครับ ตอนนี้ผมจะดึงเอียงแล้วนะครับ โดยกดเมาส์ค้างแล้วลากเอียงคอไปในทิศทางที่ถูกต้อง จากนั้นคลิกที่ Move Tool ตอบ Apply การแก้ไขรูปคอเอียงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมโค้ชนิวสอนออกแบบ ขอบคุณที่รับชมครับ